ไม่ต้องทนตากแดดตากลมตากฝนมาเอาคันนี้ไปได้เลยกับเรทผ่อนเพียงสามใบเทาตลอดอายุสัญญา ได้มาด้าสายกริบใหม่เอี่ยมขนาดนี้คุณพี่จ๋าโฉมหน้าหล่อๆกระจังหน้าสีดำนี่เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วล้อแม็กนะคะอัลลอยเดิมนะคะ ขอบยาง สิบหก เอาไปใช้งานได้เลยอ่ะมาดูในส่วนของภายในกัน ได้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ วิทยุเดิมนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม จากโรงงานและได้เกียร์ออโต้เบรกมือ manual แบบนี้ เบาะหนังสีดำนะคะทำความสะอาดง่าย ในส่วนของห้องโดยสารกว้างขวางมากๆ คุณพี่จ๋านี่เลยมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะ เป็น ห้า ประตูแฮชแบ็กนะคะขนของได้เยอะชั้นวางอเนกประสงค์ก็ยังอยู่กับค่าตัวเบาสบายมากคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย